สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Demon Slayer Fury นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมมือถือ Demon Slayer ภาคใหม่กันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะตัวเกมนะครับอย่าลืมเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผมนะเราสามารถทำการเปลี่ยนชื่อได้นะครับอ่าฮะเปลี่ยนชื่อ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนโปรไฟล์นะทีนี้นะครับก็ใส่ชื่อลงไป แล้วก็บันทึกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อเราเนาะส่วนโหมดการเล่นก็จะมีแคมเปญตรงนี้นะครับ ตัวเกมนะครับจะเป็นแนวอ่า idle นะครับ อาร์ พี จี แบบ idle เนาะก็คือจะมีการเก็บของรางวัลตามชั่วโมงที่ on นะครับตามเวลาที่ on แล้วก็เข้าไปต่อสู้แบบ idle นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวมันจะมีพวกระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเวลาที่เราเล่นถึงอ่าด่าน เก้าขีดห้า อะไรแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ อันนี้มีบทสนทนาสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เราก็สามารถเร่งตัว speed ตรงนี้ได้ครับ เป็นคูณสองแบบนี้นะครับก็จบกันค่อนข้างรวดเร็วนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ได้พวกของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วทีนี้มีกิจกรรม login ด้วยนะครับได้ของเนาะทำการต่อสู้ด่านถัดไปเลยท่านผู้ชมครับ มาดูครับ นี่ก็จะเป็นการสอนทักษะเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ นี่ ฟึบ นี่ นี่ ชึบ อืม เรียบร้อยครับ โอเคนี่ก็ผ่านคือให้เราเล่นแบบนี้ปลดล็อกไอตัวเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อ่าอะไรเดี๋ยวมันจะมีพวกโหมดปลดล็อกต่างๆด้วยนะครับการสุ่มกาชาบองหาตัวละครพิเศษเพิ่มเติมนะครับแบบเนี้ยคือเราไม่ไหวนะครับเราไม่ไหวควรทำยังไงดีนะครับ มันจะมีตัวมาช่วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> โคตรดีเลยตอนแรกคิดว่าจะต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครซะแล้ว นี่ skill มาแบบจัดเต็มครับ แบบพอเป็นตัวแบบดีๆ skill เข้ามาแบบจัดเต็มเลยนะ อ่า ทันจิโร่แบบจัดเต็มครับ นี่พวกอสูรเลเวลห้าครับ สู้แบบง่ายๆนะจริงๆก็จะมีเนี่ยครับอ่าออร่าทีมด้วยนะครับฮีโร่ นะครับห้าฮีโร่บวกยี่สิบ เอช พี บวกยี่สิบพลังโจมตีนะครับเป็นภาษาไทยถือว่าแปลได้ค่อนข้างโอเคนะครับแบบนี้คือแพ้นะ พอแพ้แล้วนะครับเรารับของก่อนเราต้องได้ตัวละครเพิ่มเติมมานะครับ นี่ครับตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้นะ ระดับ เอ เอส อาร์ นะครับ นี่ครับ ทำการอัพเลเวลตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ นี่นี่นี่อ่าเราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการอ่ากดใส่อุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับ แบบนี้นะ อันนี้เราสามารถอัพได้อีก นะครับ อัพได้อีก หลังจากนั้นนะครับ อัพตัวเรียบร้อยแล้วเอาตัวลงมานะครับเนซึโกะเรายังไม่ได้อัพเลย เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน นี่ครับ มา นี่ครับ ทันจิโร่สองเวอร์ชันนะ นี่อัพมาเรียบร้อยแล้ว อือหือ โดนครับ น่าจะหายไปทั้งกองทัพ นี่อัพมาเลเวลยี่สิบเก้านะ คือตอนนี้ก็ผ่านด่านง่ายๆแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ ก็คือกาชานั่นเองท่านผู้ชม นี่ฟึบ ได้ใครเลย สีทองมาว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สีทองมาแล้วมันคือเป็นแบบนี้เหรอ เนี่ย สีทองขึ้นมาแบบนี้มันต้องเป็นตัวละครดิ ตัวละครเหมือนกันนะ แต่เป็นระดับ R โอเค ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกโค้ดตัวละครนะครับ ไอ้โค้ดเกมดิไม่ใช่โค้ดตัวละคร โค้ดเกม โค้ดเกม เรามาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของตัว gift code นะครับ มันจะมีโค้ดนะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่โค้ดกันนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ว่าทั้งหมดนะครับ เราจะได้โค้ดอะไรมาบ้างนะครับ นี่ หรือว่าพิมพ์ตามที่ผมขึ้นให้ก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็ ปลดรอสักครู่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ คือบางอันไหนที่มันปลดรอสักครู่ก็ไปใส่โค้ดถัดไปก่อนนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าขึ้นแบบเนี้ยไปใส่โค้ดถัดไปก่อนก็ได้นะครับ บางทีมันจะแบบ มีปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ย มันใส่แล้วมันควรได้รางวัลเลยแบบนี้นะครับ ก็ข้ามๆอันที่แบบเราใส่แล้วเราไม่ได้อะไรนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ตั๋วหรืออะไรแบบเยอะหรือเปล่า เนี่ยครับ มันขึ้นปลดรอสักครู่แบบแบบเนี้ยเยอะๆนะครับ เราก็ข้ามไปเลย เนี่ยครับ อ่า แล้วใส่ gift code นะครับ อันนี้รอไปนะครับ อันที่ขึ้นรอรอก็กดข้ามๆไปนะ เอาให้มันใส่ได้แบบได้ได้ของรางวัลเลยครับ มันจะได้แบบไม่เสียเวลานะ เนี่ย แบบเนี้ยให้ได้ของเลย คือมันโค้ดมันนี้ก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ขึ้นรอสักครู่มันรออะไรนะ ปลดรอสักครู่หรือว่าโค้ดใช้ไปแล้วหรือว่าโค้ดหมดอายุอะไรแบบนี้ ก็ไม่บอกบอกว่าปลดรอสักครู่ เนี่ย เราก็เอาได้ที่เท่าที่มีนะครับ มาดูที่จดหมายนะครับ รับทั้งหมด อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้นะ ได้เนซึโกะมาหนึ่งตัวนะครับ เนซึโกะ เอ เอส อาร์ นะครับ เฮ้ย คือดีนะ ได้ตัวละคร อ่า ได้ตัวละคร เอ เอส อาร์ มาเลย คือแบบดีเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ รวบรวมเรียบร้อยครับ อุ้ย เอ เอส อาร์ มา อันนี้คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดู กาชานะครับ โอ้โห เปิดไม่ได้เลย ไม่พอนะครับ เปิดได้แต่ธรรมดา ธรรมดามันจะไปเปิดแล้วมันจะได้อะไรมันก็ได้ตัวละครแบบแบบเนี้ย โอ้ตอนแรกคิดว่าแจกตั๋วแบบสุ่มกาชาซะหน่อยน่าจะต้องเล่นไปอีกนะครับ พิเศษก็เปิดไม่ได้เนาะ โอเคทีนี้นะครับเราก็ต้องมาเล่นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแคมเปญนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับเอาเนซึโกะลงไปเลย อ่าฮะ เอาแบบจัดเต็มนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเพิ่มเลเวลตัวละครก่อนนะครับ มาตรงที่วีรบุรุษนะครับทำการเพิ่มเลเวลเนาะ ก็อันนี้ยี่สิบเก้าแล้วใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มดันไปก่อนระดับ R ก็จริงนะดันเลเวลไปก่อน โอเคแล้วก็ดันเนซึโกะนะครับเดี๋ยวเนซึโกะไว้หน้าเลย ร่างนี้โหดนะครับน่ารักด้วยนะร่างนี้ ระดับสูงสุดที่อัพได้เออยี่สิบเจ็ด อ่า อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพเลย หมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการใส่อุปกรณ์สวมใส่ด้วย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปสู้ดูนะครับทีมเราแม่งโคตรโหดเลยตอนนี้รับของนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี นี่ อ่ะเอาลงไปครับ ข้างหน้ามันยังโหดอ่ะ อ่ะ ลงครบตี้เลยครับ อ่ะ โอ้โหโดนไปแล้วเฮ้ยตัวนี้ เราไม่ได้อัพหรือว่า เฮ้ยเลเวลมันสามสิบหมดเลยนี่ว่ะ สู้ไม่ได้นะถ้าแบบเนี้ย ลืมดูเลเวลทีมนะครับ แพ้แพ้แพ้แบบนี้คือแพ้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องไปอัพทีมให้แข็งแกร่งขึ้นมาก่อนนะครับต้องเป็นสามสิบหมดเลยแบบนี้คือแพ้หรือจะมีใครมาช่วยนี่ครับเรนโกคุนั่นเองนะครับ อ่ามันทำให้แพ้อยู่แล้วเนาะถ้าแบบเนี้ยตอนแรกคิดว่าแบบเราต้องไปทำฟอร์มทีมขึ้นมาอีกเพิ่มเติมนะไม่ใช่นะ คือมันควรแพ้อยู่แล้วนะ นี่ครับ skill เรนโกคุ อือหือ เรียบร้อยครับแบบจัดเต็มเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเราดูทีมเรานะครับ นี่อันนี้ทีมเราแบบปกตินะครับ นี่สบายๆนะ อ่าชนะแบบสบายๆครับ นี่ครับ นี่ ไปแบบเนิบๆนะ skill มันจะได้ใช้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ได้ใช้แน่เลย น่าจะแบบเรียบร้อยกันก่อน นี่ครับเนซึโกะ อืม ถือว่าได้ใช้ประมาณหนึ่งนะครับ โอเค นี่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ของนะครับอย่าลืมมารับด้วยนะ เดี๋ยวพอเราปลดล็อกระดับถัดไปครับมันก็จะมีม้วนในแบบนี้ให้เรารับนะอันนี้เรนโกคุนะครับเขามาโชว์นะ อ่า เดี๋ยวเราทำการใช้ตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็มาที่ต้องเรียกตรงนี้นะครับ นี่ไงทีนี้เราสามารถสุ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปลดล็อกเรื่อยๆนะครับ มันสามารถสุ่มเพิ่มเติมได้นะครับ เรามาดูกันว่าสุ่มสิบครั้งมันจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะครับ สีทองมาแบบนี้นะครับ เอ้ย เอส อาร์ มาก็ดีนะเซนิสึ เอส อาร์ มา โอเคนะครับ พอได้ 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 เดี๋ยวเราเล่นไปอีกนะครับ มันจะมีอ่าปลดล็อกตรงนี้นะครับเมืองคัมภีร์เนาะเลเวลสามสิบเอ็ดเลเวลอ่านี่ login สามวันหกวันอะไรแบบเนี้ยเก้าวัน เฮ้ยแจกของเยอะอยู่นะ เอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ